สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลือเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคตซสารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ถอนํำเสนอครับว่าทุเรียนที่ก็เรียกกันว่าสอนเป็นนะครับอายุ4ปีครึ่งที่นี่ครับหมู่5บ้านหนองไม้หอมนะครับตำบล อะไรทราบไหมครับตำบลช้างทูนแน่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดที่นี่เจ้าของสวนเขาบอกว่าดีใจมากเลยเมื่อก่อนยุ่งยากวุ่นวายกับการใช้นะครับสารบำรุงต้นไม่ว่าจะเป็นการหมักการบมมา่มอะไรต่างๆแล้วนํามาใช้เธอศึกษาหลายเรื่องแต่มาติดใจครับ2ปีมานี้เธอใช้3เกลอเวอร์แพนเพื่อบำรุงต้นทุเรียนของเธอผลผลิตเป็นอย่างไรสิ่งที่ท่านเห็นในขนาดนี้คือผลผลิตครั้งแรกของเธอในทุเรียน อายุ4ี่ปีครึ่งวันนี้มาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสองท่านครับสวัสดีค่ะครับท่านแรกเป็นเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงมีอะไรบ้างครับอ๋ออาจารย์ชื่อพอนนางพนทิพมุนสา,าค่ะเป็นเกษตรกรหมู่ห้าบ้านหนองไม้หอมอำเภอบอ่วไลจังหวัดตราดจ้าโอ้ครับที่นี่นะครับคือที่ที่เรายืนอยู่นี่นะครับอีกท่านหนึ่งเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีชื่อมีเสียงไหมครับ สวัสดีค่ะวงวิไลบางพระจาร่าค่ะเป็นผู้แนะนําอาทิต์ค่ะอ๋อมาแนะน,นําด้านผลิตภัณฑ์ค่ะตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับพี่วงวิไลครับเราเป็นที่ปรึกษาเขาเข้า<ป>มาแนะนำนะมาแนะนำมาตอนไหนครับพี่วงวิไลครับปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วค่ะตอนนั้นเรามาเนี่ยเราเห็นสวนเป็นลักษณะยังไงครับมันก็จะยังไม่ดีเท่าที่เราเห็นตอนนี้ค่ะในวันนี้นะค่ะตอนนั้นนะตอนทีพน่พี่ทิพยนะ์ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ทิพย์นะค่ะพี่ทิพย์ตอนที่พี่วงวิไลเข้ามาแนะนำนะสวนของเราตอนนั้นอายุ ทุเรียนเรากี่ปีครับทุเรียนได้สามปีจ้ะสองปีได้สองปีได้สองปีครึ่งสองปีครึ่งนะจ้ะแล้วเรามีทุเรียนเนี่ยพันอะไรครับเนี่ยขนาดเนี้ยก็หมอนทองมีประมาณร้อยห้าสิบต้นจ้ะมีหมอนทองร้อยห้าสิบต้นนะจ้ะแล้วก็กระดุมอีกสามสิบต้นสามสิบต้นหมอนทองเนี่ยเราอายุเท่าไหร่ครับขนาดเนี้ยขนาดนี้ก็ได้สี่ปีครึ่งจ้ะนี่เอาลูกครั้งแรกเลยเรียกว่าไว้ลูกครั้งแรกที่โบราณเขาเรียกว่าสอนเป็น สอนให้มันเป็นสาวสอนให้มันออกลูกถูกไหมครับเอาละครับท่านอิการลครับนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการที่ทุเรียนสอนเป็นและมีความภูมิใจนําเสนอนะครับผมอย่างนี้พอเขาแนะนําตอนนั้นน่ะทุเรียนของเราก็ประมาณสักสามปีถูกไหมจ้าสามปีแล้วนี่การบํารุงดูแลตอนนั้นเขามาแนะนําเราเนี่ยเราใช้วิธียังไงในการดูแรลรักษาครับก็ใช้ไอ้เบอร์แพทย์นี่แหละจ้ะใช้คู่หูนะจตะใช้คู่หูแล้วก็ยิงกระเซศจ้า แล้วก็ตอนนั้นเราใช้คู่หูนะอย่างไรครับในตอนที่ต้นมันสามปีนะสามปีก็เอามาพ่นในใช้ขวดขอ้ชุดหนึ่งมาผสมน้ำพันลิตรแล้วก็พ่นทุกสิบวันจะทุกสิบวันจ้ะ,จะแล้วเห็นอะไรการเปลี่ยนแปลงบ้างครับตอนนั้นนะที่เรามาพ่นนะใบมันก็สวยขึ้นนะมันเขียวดีครับจ้ะเขียวดีการเจริญเติบโตแตกใบมันก็ใบกลางใบใหญ่ใบใบหนาดีอ๋อจ้ะ ใบมันเขียวนานแล้วต้นมันก็แข็งแรงไม่มีโรคเลยโอคจาคำว่าเขียวนานเนี่ยหมายความว่าเราเคยใช้อย่างอื่นแล้วมันเขียวแล้วมันซีดอย่างนี้เหรอครับจ้ามันเขียวแป๊บเดียวจ้ะมันสีมันไม่ไม่ไม่เขียวมันเงาเหมือนใช้ไอ้คู่หูน่ะอันนี้คือความแตกต่างจ้าความเขียวนานนะครับใบมันใบกลางจ้าแล้วก็พอใช้คู่หูไปเนี่ยมันเขียวเข้มด้วยนานด้วยกลางด้วยมันด้วยอโหเอาละครับ พอตอนใบดีแล้วต้นล่ะครับกิ่งก้านสาขาเป็นไงบ้างต้นกิ่งก้านสาขาก็ก็แข็งแรงดีจ้ะแล้วก็ทรงพุ่มก็สวยดีดูสวนอื่นมันก็ไม่เท่ากับของเรานะอของเรามันจะโตวกว่าเขาอยู่อเอาล่ะครับได้ใบได้ต้นได้ทรงนะครับมาถึงตอนทําดอกบ้างก็เอาไอ้คู่หูเนี่ยจากคู่หูนี่แหละใจ แบบผงอ่ะแบบผงเนี่ยสองซองสองซองจ้ะแล้วก็เอาอันไขโตซานน่ะไขโตซานอีกหนึ่งขวดหนึ่งขวดจ้ะน้ําน้าพันลิตรพันลิตร้ะอ๋อนี่เรียกว่าเพิ่มสองซองแต่ว่าไขโตซานขวดเดียวจ้ะทำให้แล้วดอกเป็นยังไงดอกออกมาก็สมบูรณ์ดีนะออกเยอะจ้ะออกเยอะนะจ้ะสมบูรณ์จ้ะพอดอกสมบูรณ์ออกเยอะและเรามีวิธีการยังไงดูแลดอกจนมันเป็นผลในวันนี้ครับ ก็ดูแลไปตามระยะมันแหละแต่10 1สิบสิบวันเราก็พ่นเนาะสิบวันก็พ่นจ้ะบวกยาแมาลงด้วยบวกยาแมาลงด้วยวอ๋อนี่เราก็เพราะมันมีแมลงเข้ามารบกวนจ้ะมีะะม,มีถ้ามีเราก็บวกยาแมาลงถ้ารอบไหนไม่มียาแมาลงเราก็พ่นแต่คู่หูนี่แหละเอาละ,ะมาตอนนี้พอปนผลล่ะครับเขาบอกว่าทุเรียนเวลาสอนเปลี่ยนปีแรกๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนสอนเป็นครับ เขาว่ามันจะเป็นไอ้เคไอ้ขงเยอะทรงไม่สวยอ๋ oh, หมายถึงว่าลูกใช่ไหมครับเป็นไอ้เคไอ้ขงทรงไม่สวยแล้วของเราเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างครับผลของเราก็ไม่เป็นนะเขาว่าหนามเห็นคนที่เขาทํามาก่อนเขามาดูหนามของเราแล้วเขาว่าหนามละเอียดดีเหมือนทุเรียนมันได้ห้าหกปีแล้วเนี่ยเหรอทรงมันก,ก็ก็ไม่สวยทุกลูกหรอกแต่มันใช้ได้อยู่พอได้อยู่อืจ้า ขนาดนี้ในฐานะที่มันเป็นทุเรียนสอนเป็นเนี่ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาดูแล้วนะครับก็มีที่ว่าเรียกว่าแปลกใจว่าทุเรียน4ปีครึ่งแต่ออกลูกเหมือน5 6ปีเลยนะครับขนาดนี้ทุเรียนหมอนทองของเรามี250้ต้นแล้วก็เป็นกระดุมซะส0ต้นนะครับอันนั้นเราคงไม่พูดถึงเราพูดแต่หมอนทองก่อนเนาะจะพูดแต่หมอนเนาะเพราะหมอนได้รับผลแล้วหมอนได้รับผลปีแรกตอนนี้250ยต้นในหมอนทองเนี่ย มันติดดอกออกผลกี่ต้นครับตอนนี้กประมาณ230ต้นนี่แหละมีติดดอกออกผลนะจ้าจ้าสองต้นมีในน้อยต้นอ่ะที่มันออกประปรัปะไลแต่เราไม่นับเอานะไม่นับนับแต่ต้นที่มันออกสมบูรณ์ออก230ต้น,ตนจ้าโอ้โหแล้วเราไว้ต้นละกี่ผลกี่หน่วยกันครับเนี่ยก็ถ้าต้นโตๆตก็50ลูกประมาณอย่างงี้ก็ก็สามสิบแหละ กะว่าจะให้ได้ต้นละร้อยกิโลเลยน่ะมั่นใจอย่างนั้นกะให้ได้ต้นละร้อยกิโลแต่ขณะนี้เราถัวเฉลี่ยแล้วอ้าวสองร้อยสามสิบต้นเนี่ยปีนี้เรากะว่ากี่ตันก็สิบสิบตันขึ้นอยู่สิบตันขึ้นนะโอ้โหนี่ให้เป็นครั้งแรกได้สิบตันขึ้นนี่ถือว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจในระดับหนึ่งอยู่จ้ะเพราะมันยังไม่ได้เก็บเลยเนาะแต่ถ้าเก็บแล้วเห็นไม่ตัวเงิน ก็ก็ดีใจเนาะผูดใจมากกว่า <laughs> มาก <laughs> มากขึ้นไปอเองแหละนิดเดียวเ <laughs> พอเอินเ <laughs> มื่อกี้ผมเกิดนไว้เรื่องภาาสามเกลอือแล้วหญิงกเกษตรเราใช้ยังไงครับตอนเนี้หญิงกเษกษตรก็ก็ใช้ช่วงบำรุงใบเฉยๆก็ใช้ต้นละกิโลครึ่งครับเดือนหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งแต่ช่วงไอบำรุงลูกนี่20สวันใส่ที จะบำรุงลูกเขาให้เขาหน่อยให้เขาโตเร็วย0สวันใส่ทีก็ได้เห็นประสิทธิภาพเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับเอาละครับพี่วงวิไลครับในฐานะที่เราเข้ามาเป็นผู้ที่ทําให้สวนของพี่ทิพย์เนี่ยนะครับมีความอัศจรรย์อย่างนี้ในฐานะพี่วงวิไลมองเห็นแล้วเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่พรทิพย์เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้พี่วงวิไลอยากจะเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ใช้สมเกลือเวอร์แพนครับ ค่ะก็อยากให้คนที่เขาได้เห็นได้ดูแล้วก็อยากจะให้ได้รู้ว่าสามเกอร์เวอร์แพนเรามันใช้ดีจริงๆงแล้วใช้แล้วมันไม่ใช่ว่าเราใช้ต่อเนื่องแล้วมันก็ดีขึ้นทุปีทุปีเพราะว่ามันจะไม่คือใช้ของเราแล้วมันไม่ดอบมันคือคือ,คอมีแต่เพิ่มขึ้นค่ะเอาละครับพอคาว่าไม่ดอบเพิ่มขึ้นพี่พรทิพย์ครับตอนที่เราใช้บํารุงดูแลรักษาเนี่ยกับสวนอื่นๆเนี่ยเ,ยเรื่องต้นทุนและเรารู้อยู่แล้วว่าปีนี้เราเห็นผลผลิตแล้ว ต้นทุนเป็นยังไงครับต้นทุนต้นทุนก็ไม่มากนะมันก็ลดต้นทุนลงอีกเพราะว่าเราใช้คู่หูแล้วเราลดไอฮอร์โมนลงอีกไงปุ๋ยทางใบลดลงอีกอจ้ะก็ถือว่าฮอร์โมนอะไรต่างๆแล้วก็เราลดลงไปหมดเลยจ้ะดังนั้น<ม>เพื่อให้พี่น้องเกษตรกร,กรมั่นใจในผลิตภัณฑ์3เกลือเวอร์แพนพี่พรทิพย์ครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกร,กรที่กําลังทําทุเรียนแล้วสอนเป็นอายุ4ปีครึ่งเท่าเรา มีความมั่นใจแบบเราไหมเชิญบอกเขาเลยครับผมจ้าก็อยากให้เกษตรกรผู้ที่ทําสวนทุเรียนหันมาใช้คู่หูเวอร์แพนปุ๋ยหญิงกเกษตรเหมือนหนูเพราะว่าหนูจะใช้ลองดูแล้วว่ามันมันได้ผลดีจ้ะผลผลิตออกมาก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ อยากชวนพี่น้องชาวเกษตรกร,กรมาลองเปิดใจลองใช้กู้หูเวอร์แพนดูจ้ะผลผลิตจะได้ออกมาเหมือนเหมือนสวนของหนูจ้ะนี่น <ะ S 1> คือนะพลังใจอันหนึ่งของเกษตรกร,กรสู่เกษตรกร,กรด้วยกันครับบอกว่าเมื่อเจอของดีแล้วเราไม่เก็บเงียบ่ปประกาศไปว่าท่านที่มีทุเรียนแบบนี้เริ่มต้นแบบนี้เห็นผลผลิตแบบนี้นะครับที่สําคัญรู้ว่ามันไม่ยุ่งยากสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับต่อผู้บริโภค เพราะมันเป็นอินทรีนะครับที่สําคัญอีกครับเป็นอินทรีย์แล้วมันลดต้นทุนด้วยครับ <Okay. S 1> เคยใช้แล้วทั้งฮอร์โมนฮอร์โมนยุ่งยากวุ่นวายไปหมดเลยแต่พี่พรทิพย์ก็บอกว่ามันไม่ยุ่งยากเลยแต่ผลผลิตในปีแรกนะครับอย่างนี้อายุ4ปีครึ่งผลผลิตเหมือนกับ5-6ปีนะครับทุเรียนนั้นที่เขาบอกว่าเป็นโบเป็นเข้นั้นก็เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยซึ่งนี่คือความภาคภูมิใจ ที่พี่พรทิพย์ครับบอกให้กับพี่น้องทั่วประเทศวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนขอขอบคุณทั้งพี่พรทิพย์นะครับและแ<อ>พี่วงวิไลครับ<อ>ที่ได้ให้ความรู้ดีๆกับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รับความก้าวหน้าและความยั่งยืนการเกษตรวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนครับขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะติดตามทุกสวนที่มีพลังขับเคลื่อนแบบนี้เพื่อความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ นนวัวลพทลย์<ม>หญิงกเษงกเษตร,รใชแลรวด,ด,ดีใชแเ้ารวยช่วยปเปิดนีเย้ย